สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพาลงน้ำมาหาอาหารเที่ยงนะครับนี่ทุกคนเห็นไหมครับคืออะไรครับ มันคือลูกอ๊อดหรือฮวกนั่นเองนะครับ เมื่อคืนไปหากบหาอึ่งมาครับไปเจอสิ่งที่มันน่ากลัวก็เลยไม่ไปกลางคืนเลยต้องมาเป็นเซียนกลางวันครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทำเมนูเด็ดๆให้ดูนะครับ รับชมจนจบคลิปด้วยแล้วกัน นี่นะครับได้มาไม่ใช่น้อยๆเลยครับ ถ้ากินไม่หมดผมก็เอาไปให้ปลาที่เลี้ยงไว้นะครับเป็นอาหารชั้นเลิศเลยครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่ปลาเขาควรจะกินแบบนี้นะครับไม่ใช่หัวอาหาร มาครับมาเริ่มกันเลยครับกับวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็จะมี อ่านี่นะครับใบนางรักนะครับ แล้วก็เราจะทุบนี่สักหน่อยตะไคร้นะครับ จะมี อ่าใบชะพูนะครับ นี่ตะไคร้เราทุบมาก็ใส่ไปเลยหั่นลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าครับปลาร้ารสเด็ดเลยนะครับต้องมีน้ำปลาร้าครับ นี่ไงมีหอมแดงนะครับ ใส่หอมแดงไปด้วย ใบมะกรูด ใส่ลงไปครับ น้ำเดือดปุ๊บเราก็เตรียมใส่วัตถุดิบสำคัญของเราเลยคือฮวกหรือลูกอ๊อดนั่นเองใส่ลงไปเลยครับ ไม่ต้องทำไว้นานครับเพราะ ของพวกนี้ครับเนื้อเขามีน้อยแป๊บเดียวแล้วก็นั่นได้แล้วครับนี่ใส่ไปเลยครับมะขามเปียกเพิ่มรสชาติหน่อย นี่ ผงชูรสครับใส่ตามใจชอบไม่มีสูตรตายตัวครับ ใครจะใส่อะไรก็ใส่ลงไปได้เลยนี่น้ำปลาตาไส้อิชิตันนะครับใส่ลงไปไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วนะครับ ใส่แล้วก็ชิมดูนะครับ อืม ผักสุดท้ายก็ ใส่ลงไปเลยครับใบชะพูใส่ลงไปเลยเสร็จสับครับออกมาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ มาลองมาชิมกันดูครับ ว่ารสชาติจะอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ผมรับประกันได้ว่าคนดูต้องน้ำลายไหลแน่ๆเลยใช่ไหมครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับกับ สาระความรู้ต่างๆในช่องช่องนี้ครับสวัสดีครับ